ทำไมไม่อยู่ฟังผมพูดจนจบ
ฉันไม่อยากฟังความในใจของนักธุรกิจพันล้านที่ฉันไม่อิน
จริงนะครับที่คุณไม่อิน
จริง
แต่ผมเห็นคุณมองผมตาไม่กระพริบเลยนะ
แล้วคุณจะให้ฉันมองอะไรล่ะคะ ฉันไม่อยากให้คนอื่นเห็นและเข้าใจว่าฉันเสียมารยาท
ผมมีคำถาม
ก็ถามมาสิ แต่ไม่ต้องเข้ามาใกล้
กลัวจะเข้มแข็งไม่พออย่างที่ปากพูดเหรอครับ
คุณนทีคะ กรุณาอย่ามารุ่มร่ามกับฉันนะคะ
ผมขอโทษ
นี่คงเป็นคุณนทีที่เคยเป็นเมื่อก่อนสินะ
ไม่ใช่นะครับ
จะถามอะไรก็รีบถามมาสิคะ ฉันจะรีบตอบถ้าตอบได้
คุณ สนิทกับคุณยศกรขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วคุณจะทำไม
แน่ใจนะครับว่าสนิทกันด้วยความรู้สึกจริงๆไม่ได้ประชดผม
คุณอย่าทะนงตัวมากเกินไปเลยค่ะ ฉันสนิทกับคุณกรณ์เพราะว่าคุณกรณ์เขาทำให้ฉันสบายใจอบอุ่นใจ เขาเป็นเพื่อนที่ดีที่คอยช่วยเหลือฉันทุกอย่าง เวลาที่ฉันไม่มีใคร
คุณโมย่าไปไหนครับ
นั่นสิคะ หายไปไหนก็ไม่รู้อะ
ก่อน นี่ยังหาไม่เจออีกเหรอ แขกจะกลับกันหมดแล้วนะ
พี่ทีไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ โทรศัพท์ก็ฝากกับคุณพาดไว้
ค่ะคุณกรณ์ โมย่าอยู่กับคุณนทีอะค่ะ ก็ คุยเรื่องไร้สาระทั่วไป ไม่ได้สำคัญอะไรค่ะ เจอกันค่ะ มีเรื่องไร้สาระจะคุยแค่นี้ใช่ไหมคะ
ผมไม่อยากให้คุณไว้ใจคุณยศกรมากเกินไป
แต่ควรไว้ใจคุณ
คุณโมย่าผมเตือนเพราะเป็นห่วง
ทำไมคุณต้องเป็นห่วง คุณยศกรเป็นยังไงเหรอคะคุณถึงต้องเตือนฉันแบบนั้นอะ ไม่ตอบฉันก็พอรู้ มันเป็นเพราะนิสัยเห็นแก่ตัวและชอบเอาชนะของคุณนั่นแหละ
คุณโมย่าครับ ผมมีเรื่องจะบอกคุณแต่ผมยังบอกตอนนี้ไม่ได้ คุณรอผมก่อนได้ไหม ผมจะรีบกลับไปหาคุณที่เกาะนับดาว ผมจะกลับไปบอกความจริง แล้วเล่าเรื่องทุกอย่างให้คุณฟัง ผมจะกลับไปเป็นทะเลของคุณเหมือนเดิม ผมสัญญา
อยากจะรู้ ส่วนลึกข้างในหัวใจ บอกกันได้ไหมเธอมีใจจริงหรือเปล่า มันยังลังเลไม่แน่ใจ ไม่รักก็ต้องปวดร้าว
BUGABOO อินเตอร์